ปริวิตตจานุสีสาสนะเป็นท่าพื้นฐานที่ง่ายแต่คลายปวดเมื่อยได้ดีมาก อยากแนะนำให้ทุกคนฝึกเป็นประจำเลยค่ะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าฝึกท่าเดียวยังน้อยไป วันนี้เบียร์มีไอเดียไปต่อท่าเพิ่มการบริหารส่วนอื่นๆทั่วร่างกายมาฝากกันค่ะ ท่าที่หนึ่งเอาใจคนไหล่ติดออฟฟิศซินโดรม ทั้งที่ยังเอนตัวอยู่ให้เราค่อยๆหมุนแขนเป็นวงกว้างๆไปและกลับช้าๆอย่างละห้าครั้ง ท่าที่สองง่ายๆ แค่ยืดเอนตัวไปอีกฝั่งเพื่อยืดสีข้างฝั่งตรงข้าม ใครยืดได้มากหน่อยจะวางข้อศอกลงไปเลยก็ได้ แต่พยายามไม่ยกก้นลอยขึ้นมานะคะ ส่วนใครชอบปวดหลังปวดขาต้องท่าที่สาม หายใจเข้าวาดแขนขึ้น แล้วหายใจออกก้มพับตัวลงไปหาขาข้างที่เหยียด จะวางมือคร่อมขาหรือจับขาตรงที่เราเอื้อมไปแตะถึงก็ได้ ใครไปได้มากหน่อยก็เอามือจับเท้าแล้วพับตัวเพิ่มได้เลยค่ะท่าที่สี่คลายปวดหลังล่างเน้นๆ หายใจเข้ากางแขน แล้วหายใจออกบิดตัวไปทางขาข้างที่พับงอ มือนึงจับเข่าอีกมือวางประคองไว้ด้านหลัง ไปต่อกันที่ท่าที่ห้า ค่อยๆกดมือหลังแน่นๆ แล้วกวาดแขนอีกข้างยกขึ้น ดันสะโพกแล้วเปิดอกขึ้นหาท้องฟ้า ปรับเท้าซ้ายเหยียบเต็มๆ ท่านี้จะช่วยยืดลำตัวด้านหน้า แล้วก็ได้แรงแกนกลางด้วยค่ะแล้วสุดท้ายเราก็ทำท่าแก้ด้วยการก้มพับตัวไปตรงๆด้านหน้า มือจะวางพื้นหรือใครไปได้ลึกหน่อยจะวางข้อศอกหรือราบลำตัวลงไปเลยก็ได้ ท่านี้บอกเลยว่าได้ยืดหลังสะโพกและแฮมสตริงแบบขั้นสุด ถ้าชอบโยคะง่ายๆดีต่อกายและใจแบบนี้ฝากกดหัวใจแชร์เก็บไว้ฝึกกันได้นะคะ บ๊ายบาย